สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้ก็จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคือมันเป็น timeless นะคะ เราจะ มาขอดู energy ของเพื่อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าคะ ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนคนในครอบครัวเป็นอย่างดีแล้วคุณก็เป็นคนรักคู่รักที่ดีเนาะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งจะต้องมีการเททิ้งขว้างเราไม่สนใจเราอาจจะมีการแบบว่าง้อกันก็ได้แล้วเขาก็หาได้ฟังไม่เนาะ เขาไม่ได้ฟังเราอะไม่ได้ฟังเรา ไม่ได้ฟังคำทัดทานของเรา แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันต้อง อึดอัดขัดใจอะไรอย่างนี้ไหมรู้สึกว่าเรา ไปไหนไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้ปัญหาเยอะรอบด้านรอบตัว แต่ว่าความเป็นอยู่ในครอบครัวของคุณคุณก็ดูแลเป็นอย่างดีอะแต่เรื่องความทุกข์ร้อนในใจมันเหมือนมีอะไรที่มา เหนี่ยวรั้งเราอะทำให้เรากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรประมาณนี้ไหมคะ ทีนี้ก็จะมาตอบคำถามตาม topic กันนะว่า คืนนี้เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆของเราว่าอะไรไหนมาดูซิ คืนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไร เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจทุกข์ใจ มีเรื่องให้เขาต้องเครียดตัดสินใจ แล้วก็ อยากให้วันเวลาดีๆเข้ามาในชีวิตอะมีคุณกับเขาหมุนมา พบเจอกันแต่ว่ามันเหนือการควบคุมตอนนี้เขาอยากให้วันเวลามันเปลี่ยนแปลงไป คืนนี้เขาอยากบอกว่าเขาเศร้าเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็รู้สึกหวนระลึกนึกถึงความรักความหลังฝังใจที่มีคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศที่ซึมเศร้า แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้บางท่านบางรายเนี่ยเขา ล้มหมอนนอนเสื่อหรือไม่ก็มีการทุกข์กายทุกข์ใจ คืนนี้เขาอยากจะบอกว่า เขาเนี่ย เฝ้าติดตามหรือ ดู ผลงานอะไรอย่างเงี้ยดูว่าการกระทำของเขาที่เขาทำไปเนี่ยมันดีไหมมันโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เขาอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยเขาเนี่ย มีการแบบว่า ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เหรอหรือเรียกประชุมอะไรอย่างงี้ก็ได้มันเป็นวาระที่สำคัญ หรือไม่ก็เขาเนี่ยไปวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหรือไม่ก็ไป ขอคำแนะนำจาก พระสงฆ์องค์เจ้าอะ ไปไหว้พระขอพรอ้อนวอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ ช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาที่ไม่ค่อยโอเค เขาอยากจะบอกว่าคืนนี้ เขารู้สึกไม่ค่อยถูกใจหรือตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอะ มีคู่แข่งหรือไม่ก็เขาเนี่ยโดนเนรเทศออกมาจากชีวิตจิตใจของคุณแล้วอะไรอย่างงี้เนาะหรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างที่จะออกมาจากชีวิตของกันและกันแล้วอะดูเหมือนว่าเขาอะ รู้สึกไม่ค่อยพออกไม่ค่อยพอใจมีการดูลาดเลาแล้วก็อยากจะบอกว่าเขาหวงความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปหรือ จะเอาใจบล็อกกันไปเลยนี่แน่อะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วไม่ฟังดื้อนักบล็อกซะเลยเอาใจบล็อก ก็อยากจะบอกว่า ออกมาแล้วแต่ความรักความสัมพันธ์อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ บล็อกกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังดูลาดเลาอยู่ยังหวงแหนคุณอยู่อะไรอย่างนี้ คืนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขา มีความตั้งอกตั้งใจอะที่จะทำงานแล้วก็ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่สนใจใครเลยไม่สนใจ มีคนมาอ่อยเขามีคนมาอ้อยเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามายั่วยวนยั่วยุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เขาอยากจะบอกว่า เขาไม่ได้สนใจคนพวกนั้นหรอกเพราะว่าเขามีเป้าหมายแล้วคือเขาเจอคุณแล้วเขาก็ไม่ได้อยากเจอใครเขาก็ ทำตัวให้มันดีๆทำตัวให้มันแบบน่าเชื่อถือโอเคขึ้นเขาก็มีการแบบว่าดุจริงจังจริงใจขึ้น จากเมื่อก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำตัวแบบว่า ทำตัวสร้างปัญหาเป็นตัวปัญหาสำหรับเราให้เราคิดแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่ตอนนี้เขาเอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วเขาก็ตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวหนักแน่นมั่นคงแบบตัดเลยตัดแบบพูด คือประมาณว่าพูดคำไหนคำนั้นแล้วก็ดุเอาจริงเอาจังมากกับการกระทำที่ไม่ค่อยจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้เขาจะไปสกัดดาวรุ่งให้ร่วงลงไป แล้วก็จะเอาจริงเอาจังคือเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ยจริงใจกับคุณแบบสม่ำเสมอและเขาก็พร้อมที่จะตัดคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาในตอนนี้คือเขาอะจะทำตัวให้ดีให้คุณเห็นให้ได้ว่าเขาเนี่ยเอาจริงเอาจังกับคุณเขาจริงจังจริงใจกับคุณแต่เขาไม่ได้จริงจังจริงใจกับคนอื่นแล้วคนอื่นที่จะเข้ามาฝดมาอ่อยเนี่ยอยากจะบอกว่า ไม่ต้องเลยเพราะว่าเขามีจุดมุ่งหมายแล้วเขาอยากดูแลหัวใจของคุณมากกว่าแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ทีนี้เราจะมาถามให้ว่าตอนนี้เขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงไหนมาดูซิเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไง เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า ตอนนี้เขาทุกข์ เครียดเครียดมากๆเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ นิ่งเงียบ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะหวนกลับมาหาคุณ อยากเอาชนะใจคุณ อยากพิชิตใจคุณให้ได้ ยังไงก็ ขอได้คุณเป็นคนหลัก แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคู่ครองคนรักของเขาอะตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีการผูกพันกันมาถึงชาตินี้ แล้วเขาก็อยากจะมีการแบบว่าได้พบเจอกัน ได้มาพูดคุยกันแบบว่า ตกลงดิว่าคุณจะเอายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันอาจจะเนิ่นนานมาแล้วก็ได้ที่คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าก็อยากจะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนขึ้น ได้มีการแบบว่าพูดป่าวประกาศออกไปเลยว่าเออเราเนี่ยกลับมาคบกันนะอะไรเงี้ยกลับมารักกันอะไรอย่างงี้ ทีนี้เราจะอยากรู้ว่า ความในใจของคุณที่มีกับเขาในตอนเนี้ย มันคืออะไร ถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปหาเขาไหม อยากเดินทางอยากมุ่งมั่น แล้วก็ แบบว่าวับได้วับเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากไปหาเขา คุณมีการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งกับเขา คุณรู้สึกว่าการที่มีกันและกันหรือว่าปัญหาที่มีในวันนั้นน่ะ มันหนักเหนื่อย แล้วต้องแบกรับภาระไว้เยอะ อาจจะไป มีความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหาที่คุณกับเขาจะต้องทะเลาะกัน แต่ตอนเนี้ยดูเหมือนว่าคุณจะ อยากจะวางอีโก้วางทิฐิอะแล้วก็อยากดูแลซึ่งกันและกันมากกว่า อยากมีความสุข อยากให้วันเวลาที่มีคุณกับเขา แล้วก็ไปเที่ยวไปกินไปดื่มไปปาร์ตี้ไป meeting ไป สถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยที่มีคุณกับเขาอยู่แล้วมีความสุขดี ดูเหมือนว่าในความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขา มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยไหม หรือว่าจะมีใครคอยกลั่นแกล้งคุณอะทำให้มีการยอมพ่ายแพ้ในความรักความสัมพันธ์แล้วปัญหามันก็หนักเหนื่อยอะเหนื่อยจังเลย จนต้องแบบ เลิกลากันไปแล้วก็ ต่างฝ่ายต่างก็ไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็ดูเหมือนว่า มีความสุขดีเนาะแต่ในใจจริง ๆ แล้วของพวกคุณเนี่ยมีการแบบว่า ร่ำร้องหากัน อยากดูแลซึ่งกันและกัน คุณก็อยากจะไปดูแล take care เขาในกรณีที่คุณเป็นคุณผู้ชายเนาะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณเป็นผู้หญิงก็อยากให้เขาเนี่ยมาดูแล take care เรามาปกป้องคุ้มครอง หรือว่าช่วยคิดช่วยแก้ไขปัญหา หรือไม่เขาก็อาจจะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างโอเค มีลูกน้องมีบริวารหรือที่แบบว่า มีหัวหน้าคอย support หรือไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ แต่ว่ามีการอยากดูแลซึ่งกันและกัน อยากให้ความรักความอบอุ่น อยากปกป้องคุ้มครองภัยให้อะไรประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel นะ ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริงก็ทิ้งไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆค่ะฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะส่วนท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยตรงนี้ดีจังเลยว่ะอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลยpotpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะ FC ของเรานะคะและถ้าท่านใดได้เข้ามาพบเห็นแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เราแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้บางท่านบางรายเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเค อาจจะมีพวกลักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือไม่ก็ แอบปันใจให้ใครอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอะไรอย่างนี้เนาะก็คอยดูสัญญาณเตือนดีๆนะคะเพราะว่าไม่ค่อยน่าไว้วางใจ แต่ถ้าเกิดบางท่านบางรายบอกว่าฉันไม่มีประเด็นกับคนรักอะไรอย่างนี้ก็ฟังผ่านๆเนาะและตอนนี้เราแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณหนักเหนื่อยเนาะกับความรักความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะมีหน้าที่การงานเข้ามาก็ได้หรือว่าภาระของคุณเนี่ยมันหนักเหนื่อย เราต้องทำงานหนักอะไรอย่างนี้ไม่เครียดซีเรียสเนาะ เราแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่า พักก่อนก็ได้นะถ้าเกิดเรารู้สึกโอเคขึ้นก็ค่อยทำต่อเราแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่า ความรักเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเราแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันขอให้คุณเนี่ย ได้มีการ ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็พูดจากันพูดคุยกันแล้วก็เรียนรู้เติบโต แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณไปนะคะบางท่านบางรายนี่จะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปฮันนีมูนไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเลย ทีนี้เราจะมา ขอคำแนะนำจากไพ่ซิว่าเนี่ยค่ำคืนเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆของเรา เราสุ่มหยิบได้การ์ด2ใบนี้ ก็คือว่า เขาตอนนี้นะในกรณีที่คุณกับเขาเคยมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งก็ ตอนนี้เขาอยากจะมีมันกับคุณเพราะว่าเขาเสพติดเรื่องอย่างว่ากับคุณ ส่วนกรณีที่ท่านใดไม่เคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งหรือเกินเลยกันอะไรอย่างนี้นะก็อยากจะบอกว่า เขาเนี่ยอยากจะมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับคุณในค่ำคืนนี้ ที่คุณเปิดไพ่ดูนี้นะ และก็ คืนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณอยากจะ return กลับเข้ามาในชีวิตอยากอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเป็น คนรักอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเกิดความรักเกิดความแบบ รู้ตื่นแล้วอะว่าตอนเนี้ยคนที่เขารักคือคุณ ทีนี้เราจะมาฟังเอาละค่ะการ์ดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เนี่ยไม่รู้กัน ดีดดีด Oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยแสดงออกมาว่าคุณต้องการอะไร แสดงออกมาให้ชัดเจนให้ปรากฏเปิดเผย และก็จะมีสิ่งที่ดีๆ ตอบแทนเป็นแบบ feedback กลับมาเนาะ Oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าใช้ชีวิตให้เต็มที่เพื่อชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปเครียดไปซีเรียสเรื่องราวเก่าๆก็ มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทำปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้ดีให้สดใสนะคะเพื่อนๆ Oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าด้วยการที่คุณเนี่ยเป็นคนกตัญญูรู้บุญคุณคน ก็จะได้สิ่งตอบแทนที่คุณ คิดหวังไว้มันจะสำเร็จแล้วก็สมหวังนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมองมุมมองอีกด้านหนึ่งนะ ก็คือแบบว่าเหรียญมันมีสองด้านมองทั้งสองด้านแล้ววินิจพิจารณาดูให้ดีนะคะ ใช้วิจารณญาณของคุณดูให้ดีๆ และคุณก็จะรู้คำตอบเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณหวังไว้จะสมหวังแล้วก็บรรลุเป้าหมายด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ยตั้งอกตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะกำลังเรียนหรือว่าไปเรียนเพิ่มเติม หรือว่ากำลังที่จะมีงานใหม่ ๆ เข้ามา หรือต้องการที่จะ ฝึกติวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณเนี่ยตั้งอกตั้งใจแล้วก็เอาใจใส่ มีสมาธิแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเรียนหรือว่าสนใจ กับหนังสือหนังหาตำรับตำราของคุณ หรือว่าวิชาความรู้ในตอนนี้แบบเข้มข้นเลยนะ และผลออกมาก็จะดีขึ้นนะ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย หรือไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะคะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยาย ฟังขำๆฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก เพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะ แล้วถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะ FC ของเราสำหรับวันนี้ขอให้ FC ของเรานี้มีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ